มาดูสีผมใหม่กัน แต่อันนี้ ก็คือว่าเป็นตอนแดดแดดใช่ไหมสวยไหม นะ แต่ว่าแดดแดดน้อยไปหน่อย อืม ชอบจังเลย ฮาราจูกุหน้าสว่าง เป็นเขาเรียกว่าสีออก ม่วงชมพูนะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าช่างนะเขาผสมให้ สวยไหม อ่านะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะทำให้ผมไม่เสีย เพราะว่ามันไม่ได้กัดหรือฟอกสีผมจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า wax เอานะ แล้วก็เดี๋ยวสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนคือซีดลงเรื่อยๆ เพราะว่านี่ทำเพิ่งทำมามันก็จะเข้มหน่อย แต่มันทำให้หน้าสว่างใสดี อืม ราคาก็ไม่แพงนะ อยู่ที่ประมาณพันเจ็ด อ่า ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะ เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง อ่า เหมือนเป็นคนใหม่เลย ร้านอยู่ที่ไหนชื่อว่าร้านพิงค์นะคะ พิงค์บิวตี้ อยู่ตรงแยกสุทธิสารนะ สุทธิสารรัชดา ตรงด้านหลังเมืองไทยภัทรอ่า ใครสนใจก็ถามเข้ามาเดี๋ยวให้เบอร์โทร ไปละ